ผมนี่อีก ภาพ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมสูง ตึกพักนะครับของ คนไทยเฮากัน แล้วก็นี่เป็นที่พักนะครับของหัวหน้าปานี้นะครับเขาเจ้า เราพักอยู่นี่ เรามาพักสั่งพัก เองตั้งหากนะครับบรรยากาศ คือบอกว่าบรรยากาศของเราอยู่นี่นะหลักล้านนะครับ ด้านหน้านะครับวิว ไปนะครับ เป็นสั้นดาดฟ้า เดี๋ยวผมจะพายางไปเบื้องด้านในเดี๋ยวเบื้องโดย รอบๆกัน ด้านหลังเป็นป่านะครับ ป่าพืชผักผลไม้ ครับเขาเจ้ากำลัง ไถนาอยู่พูนนะ พากันเห็นนะ รถไถสมนะครับคูโบต้าไถนาอยู่ นี่ สลับนี่ก็จะเป็นพวกว่าจะตากผ้านะครับนี่ ตากผ้าซักผ้ามาเขาก็ตากผ้าตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ โดยรอบนะครับเราเห็นอย่างไงชีวิตเรานี่ นะครับมีอย่างไงทั้งๆนี่นะมี พริก เห็นผักเอิ้นผักยังบ่จักนี่ นะครับ ผักบุ้งนะครับเราปลูกไว้นี่ นี่สุยัง ต้นพริกมะเขือนะครับนี่ ผักสวนครัว ก็ต้องไปซื้อเขานี่ นะครับ ใบกะเพรานี่ เงินชีวิต การตกแต่ง สไตล์ คลาสสิก แล้วก็มื้อนี้ ฝนตกบรรยากาศดี นะอันนี้ เป็นคลาสสิกหน่อยหนึงถ้าลมมามันดิ งามนะครับนี่ ถ้ามีลมมาสิงาม โอ้นี่ ละพา แล้วก็สินี่เป็นบรรยากาศนะครับด้านใน คงสิบ่มีผู้ใดอยู่ผมว่านี่ เงียบๆโอ้เลี้ยงหดปลาผมด้วยนี่ทางไหนนี่ นะครับ เบิ่งปูปลาเนาะ คลาสสิกนะครับ โต๊ะทำงานก็เจ้า เป็น ประดิษฐ์ประดอยโอ้ความคิด บ่ธรรมดานะครับนี่ นี่ หม่องนี้สุดยอดเลยนี่ มุมนี้ สิเป็นมุม กาแฟบ่นี่ นะครับนี่มุมนี่ ทางกินกาแฟ ถ้าฝนบ่ตกก็ นอนนี่ก็ได้นี่ นะครับตกแต่งเล็กๆน้อยๆชีวิตคนไทยในต่างแดนนะครับ ฝนยังสิมาเรื่อยๆนะครับผมว่านี่ เพราะว่าท้องฟ้าครึ้ม พายุเข้านะครับ2 มื้อ 3 มื้อตกตั้งแต่วันศุกร์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ3 มื้อ สภาพด้านหน้า น้ำ เต็มมายะ เขาเจ้าท่านได้เฮ็ดนาอยู่ แต่ว่ามีบางส่วนที่เขาเจ้าดำไปแล้วครับพูดไห้นั่น ไห้เนี่ยเขาเจ้าดำไปแล้ว ไห้ต่อหน้าผมนะครับเจ้าดำ อันนี้เขาเจ้าถิ่มไว้รกร้างบ่เห็นมาเฮ็ดหยังเลย